มาค่ะเพื่อนๆ มาเมาส์มอยหอยสังกันค่ะ เซ็งเป็ดเซ็งไก่กับสถานทูตค่ะ อืม ไอ ไปจอง COE ให้สามีค่ะเพื่อนๆ แล้วมันเกิดปัญหาค่ะ แต่พอจะเล่าแต่ปัญหามันก็ไม่ได้นะเพื่อนๆ มันปัญหามันเป็น กึ่งกลางอะค่ะ กึ่งกลางในระหว่างที่ดำเนินการขอใบ COE อะค่ะ ก็วันนี้ไทยก็จะมาเล่าเลยแล้วกันว่า เอ่อการขอ COE ทั้งของคนไทยเราและก็ของต่างชาตินะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ในส่วนที่ไทยเจอวันนี้นะคะ ไทยจะมาเล่าปัญหารวมให้เพื่อนๆฟังด้วยนะคะ ปัญหาที่ไทยเจอระหว่างทางการขอใบ COE นะคะ ก็คือเจอสองเรื่องด้วยกันค่ะ ชีวิตเงิบหงายหายเงิบค่ะวันนี้ ไม่ได้ทำกับข้าวกับปลาค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันเซ็งเป็ดเซ็งไก่ค่ะเพื่อนๆ เซ็งมากเลยอ่ะ อืม แต่ว่าเราก็โทษเขาไม่ได้หรอกเนาะเพื่อนๆ อย่างที่เพื่อนๆรู้นะคะ ช่วงนี้ โควิดเมืองไทยเราก็เยอะ แล้วก็ ข่าวสารบ้านเมืองในในประเทศของเราก็รู้สึกจะวุ่นวายนะคะเพื่อนๆ พูดจริงๆนะ ถ้าใครที่ ได้ติดตามข่าวสารเนาะเพื่อนๆก็จะรู้ว่า ช่วงนี้ข่าวสารประเทศเรามีความวุ่นวายเล็กน้อยนะคะ ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่นะคะเพื่อนๆเอาละเรามาคุยกันเถอะเรื่องของเราเรื่องเซ็งเป็ดเซ็งไก่นะคะเพื่อนๆไทยจะเล่าแต่ปัญหามันก็ไม่ได้นะคะเพื่อนๆไทยจะเล่ารวมไปถึงสาเหตุ สาเหตุที่การเจอปัญหาแล้วก็การขอใบ COE ของตัวเองแล้วก็ของสามีให้ฟังนะคะ ก็ เอ่อไทยจะบอกคร่าวๆเลยนะคะว่าเพื่อนๆที่พักอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่เว็บไซต์ของสถานทูตที่เพื่อนๆพักเนาะเสร็จแล้วมันจะมีเว็บไซต์ให้เราเข้าไปพอเพื่อนๆเข้าไปเพื่อนก็กรอกข้อมูลนะคะ เอ่อกรอกข้อมูลแล้วก็ยืนยันเอ่อว่าเราจะขอ เอ่อการ เข้าประเทศไทยนะคะเอ่อเขาก็จะให้เรา ยืนยันว่า ข้อมูลส่วนมากมันไม่มีอะไรนะคะเพื่อนๆก็คือเอ่อคุณมาจากประเทศไหน เอ่อ แล้ว พอไปถึงเมืองไทยคุณจะพักที่ไหน อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆเราก็กรอกตามนั้นนะคะนี่คือ step แรกเลยนะคะเสร็จแล้วนะคะเขาก็จะให้ตัว เอ่อ ตัวโค้ดเรามานะคะเป็นตัวโค้ดหกตัวนะคะเราให้เราเก็บไว้เพื่อที่ว่าพอ step ต่อไปเราจะได้เข้ากับเว็บไซต์ได้ด้วยเว็บโค้ดนั้นนะคะเพื่อนๆพอเราพอเราจบไป ขั้นหนึ่งแล้วนะคะพอเรายืนยันว่าเราจะขอใบ COE เข้าประเทศไทยแล้วนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วนะคะเขาก็จะให้เราไปจอง ไปจองโรงแรมนะคะเพื่อนๆไปจองโรงแรมแล้วก็ รวมไปถึงถ้าต่างชาตินะคะก็ต้องมีประกันนะคะเพื่อนๆประกันก็คือ หนึ่งแสนดอลลาร์นะคะเป็น เป็นประกันครอบคลุมนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถที่จะซื้อ เอ่อเป็นปีหรือว่าซื้อเป็นเดือนหรือว่าซื้อ สามเดือนหกเดือนก็แล้วแต่งบของเพื่อนๆเนาะเพื่อนๆก็ไปซื้อนะคะสำหรับต่างชาตินะคะที่จะเข้าประเทศไทยก็คือต้องมี เอ่อประกันนะคะประกันครอบคลุม โควิดนะคะ ตัวครอบคลุมก็คือ หนึ่งแสนดอลลาร์นะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วนะคะก็จะมี ที่พัก ที่พักก็คือถ้าเป็น คนไทยเนาะ เขาก็จะมีที่พักให้ฟรีนะคะที่เป็นของ รัฐบาลหรือว่าถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกกับของรัฐบาลนะคะเพื่อนๆก็สามารถที่จะจองพักกับ โรงแรมเป็นของตัวเองนะคะแต่ต้องโรงแรมนั้นต้องเข้าร่วมกับ รัฐบาลในการกักตัวโควิดนะคะเพื่อนๆ ตัวโรงแรมกับตัว ใบจอง เอ่อเครื่องบินนะคะเพื่อนๆสามารถเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของโรงแรมไม่ใช่ค่ะของสถานทูตนะคะ คือทุกๆสถานทูตนะคะเขาจะมีบอกนะคะเพื่อนๆ คือมันสะดวกมากค่ะเพราะตอนนี้เขามีเว็บไซต์ให้เราทำเป็นแบบสำเร็จรูปแล้วเนาะไทยก็จะไม่ขอพูดรายละเอียดตรงว่าเราต้องเข้าไป เอา เอ่อเว็บไซต์ไหนที่ว่า ในการจองโรงแรมหรือว่าในการ จองตั๋วนะคะเพราะว่า เพื่อนๆเอาที่เพื่อนๆสะดวกเลยนะคะเพื่อนๆราคาถูกราคาแพงแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะแต่เพื่อนๆแต่ไทยจะมาเล่าในส่วนที่ว่า เอกสารมีอะไรบ้างนะคะนั่นคือสิ่งที่ไทยอยากจะเล่านะคะอยากจะบอกนะคะก็คือพอขั้นตอนที่สองนะคะเขาก็จะให้ เพื่อนๆเนี่ยเอ่อ confirm ตัว ตัวโรงแรมนะคะว่าเราจะพักที่ไหนแล้วก็ตัว เอ่อ เอ่อเครื่องบินนะคะ ที่เราจะไปอะค่ะ เราจะไปสายการบินอะไรนะคะเพื่อนๆเราก็ไปจองเสร็จแล้วเราก็อัปโหลดนะคะพอเราอัปโหลดเสร็จนะคะเขาก็จะ confirm เรานะคะ ก็คือเข้าระบบนะคะส่วนของสามีนะคะ ไทยจะเน้นของต่างชาตินะคะเพื่อนๆเพื่อนๆจะได้รู้ไปด้วยกันนะคะก็คือมีประกันนะคะแล้วก็มีเอ่อตัว ตัว วีซ่าที่เราไปขอมานะคะเพื่อนๆมีใบวีซ่า มีประกันนะคะ อัปโหลดไปนะคะแล้วก็พาสปอร์ตนะคะแล้วก็ที่พักแล้วก็ตั๋วนะคะเราอัพอัปโหลดไปที่ ที่หน้าเว็บไซต์สถานทูตที่เราได้เอ่อ password ครั้งแรกนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วเราก็ยืนยันเขาก็จะ confirm มานะคะ เอ่อ เราก็รอประมาณจริงๆอ่ะเท่าที่ไทยดูนะคะประมาณสามวันนะคะเพื่อนๆก็จะได้ใบตัว COE มานะคะ แต่ไทยจะบอกว่าจังหวะนี้แหละ ที่ไทยเจอปัญหานะคะเพื่อนๆ เอ่อช่วงที่ ช่วงที่ไทยไป confirm ตัวตัวโรงแรมตัว ใบจองตั๋วนะคะแล้วก็ตัววีซ่าแล้วก็ตัวประกันให้สามีแล้วก็ของไทยนะคะเพื่อนๆพอเราไป confirm เนี่ยค่ะเพื่อนๆพอเราเข้าไปทีช่วงนี้แหละค่ะที่ไทยเจอปัญหาแล้วไทยเข้าเว็บไซต์ไม่ได้นะคะ ของไทยเนี่ยไทยเข้าได้นะคะเพื่อนๆแต่ของสามีนะคะมันเข้าไม่ได้ในระบบ เอ่อมันบอกว่า ไม่มีตัวตนนะคะ ช่วงนี้อากาศดีค่ะเพื่อนๆ คนว่ายน้ำมาพอดี โอลา นั่นแหละค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะ ไทยก็เจอปัญหาช่วงที่เข้าไปเว็บไซต์ไม่ได้นะคะ เอ่อ ของ ของสามีนะคะที่ไม่ได้ แต่ของไทยอ่ะนะคะเพื่อนๆเข้าได้ปกตินะคะ แต่ของสามีเข้าไปอ่ะ ในคอมอ่ะมันบอกว่า ไม่มีข้อมูลของคุณนะคะ ไทยก็ คือคือคือทำทั้งวันนะคะเพื่อนๆ คือเขาบอกพอเขาบอกว่าไม่มีข้อมูล ไทยก็พยายามโทรไปที่สถานทูตนะคะ แล้วสถานทูตเขาก็ไม่ได้รับสายนะคะ คือเขาก็คงอาจจะงานเยอะหรือว่ายุ่งอย่างนี้นะคะเพื่อนไทยก็โทรทั้ง เบอร์ธรรมดา แล้วก็เบอร์ฉุกเฉินนะคะ เพื่อนๆก็ไม่มีใครรับนะคะ แล้วพอตอนเย็นเนาะมันก็เป็นพอตอนเย็นประมาณห้าโมงนะคะเพื่อนๆมันก็เป็นเวลา เอ่อทำกับข้าวกับปลาให้สามีค่ะคือก็คือเป็นเวลาครอบครัวว่างั้นเถอะเนาะไทยก็ สักสามโมงสี่โมงไทยก็เริ่มหยุดโทรนะคะ ช่วงณ วันนั้นทั้งวันนะคะ ไทยก็ ส่งข้อความไปบอกสามีนะคะว่า ให้สามีเนี่ยส่งอีเมลไปบอกทางสถานทูตด้วยว่า ตัวเว็บไซต์ของสามีกับ password นั้นที่ให้มานะมันเข้าไปไม่ได้นะคะเพื่อนๆแล้วมันขึ้นว่าไม่มีตัวตนของบุคคลนี้นะคะ ไทยก็ถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ให้สามีส่งไปในอีเมลนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วพอตอนเย็นวันนั้นนะคะ ไทยก็ลืมไปเลยเนาะมันโมโหด้วยนะคะเพื่อนๆติดต่อไม่ได้ แถมเราไปเช็ค เอ่ออะไรก็ไม่ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทางสถานทูตก็ใจดีมากค่ะเพื่อนๆ ทางสถานทูตก็โทรกลับมานะคะว่า ขอโทษที่ไม่ได้รับนะคะ แล้วก็บอกว่ามีมีเอ่อ มีปัญหาอะไรไหมอะไรเงี้ยค่ะ ไทยก็เลยบอกว่า อ๋อ พอดีไอตัว เว็บไซต์ของสามีที่เข้าไปอ่ะล่าสุดน่ะ หลังจากเรา confirm ที่อยู่ทุกอย่างแล้วเราโหลดทุกอย่างแล้ว แต่ในในเว็บไซต์บอกว่าไม่มีข้อมูลของสามีเราเลยงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ แล้วทางสถานทูตก็บอกว่า อ๋อ เข้าใจแล้วเพราะว่าเห็น เห็นสามีส่งอีเมลมาเหมือนกัน แล้วทีนี้เขาก็บอกไทยว่า ให้เราเนี่ยเข้าไปใหม่ค่ะเพื่อนๆ เข้าไปใหม่ โดยที่เติมศูนย์ข้างหลัง เอ่อตัวพาสปอร์ตของสามี แล้วเพื่อนๆ เพื่อนๆ เพื่อนๆคิดดูนะว่า ไอ้ไอ้คำว่าเติมศูนย์หลังพาสปอร์ตของสามีอ่ะ คือ พอไทยลองเข้าไปมันเข้าไปได้นะเพื่อนๆ แต่ถามว่าพาสปอร์ตสามีของไทยมันไม่มีศูนย์ไง นึกออกไหม เราก็งงว่าแล้วถ้าเรา confirm ไป มันไม่ใช่พาสปอร์ตของสามี มันจะมีปัญหาเวลาเราเข้าตมที่ไทยไหม เราก็ว่าอย่างนี้เนาะเพื่อนๆเนาะ แล้ว ทางสถานตอนแรกอ่ะไทยเข้าใจว่า ไทยเข้าใจว่า เอออ๋อ มีศูนย์คงจะเป็นเพราะว่า สามีเราขอวีซ่า non-O เข้า เป็นโค้ดเขาหรือเปล่า เราก็คิดอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ แต่ แต่พอเราคิดลึกๆแล้วมันเป็นไปไม่ได้แล้วทำไมต้องไปใส่ข้างหลังไอตัว ไอตัวพาสปอร์ตของสามีเพราะว่าเวลาเข้าประเทศไทยอ่ะพาสปอร์ตสามีมันไม่มีศูนย์ข้างหลังอะค่ะเพื่อนๆทีนี้ไทยก็เลยโทรไปที่ เอ่อ สถานทูตอีกนะคะโทรไปที่สถานทูตอีกว่า คือเราก็อยากทำตามที่คุณบอกแต่ ทำไมมันมีศูนย์เพราะว่าสามีของเราเนี่ยเบอร์ เบอร์พาสปอร์ตมันไม่มีศูนย์อย่างเงี้ยเวลาเข้าประเทศไทยมันจะมีปัญหาไหมเราก็เราก็ยกตัวอย่างให้เขาดูเนาะเพื่อนๆว่าเอายกตัวอย่างอย่างเช่น ก่อนหน้านั้น เวลาคนไทยจะเข้าประเทศไทย หมอต้องมีการระบุว่า fit to fly ใช่ไหมคะเพื่อนๆแล้วบางคนได้ใบตรวจโควิดมาแต่ไม่มีแต่ไม่มีคำว่า fit to fly ก็ให้เพื่อนมีปัญหาค้างเติ่งอยู่ที่สถานทูตโอ้ยไม่ใช่อยู่ที่สนามบินอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆไทยก็ยกตัวอย่างให้ให้เขาดูเนาะเขาก็บอกว่าเข้าใจ เอ่อ ให้ทำตามนั้นไปก่อนเดี๋ยวเราจะแก้ปัญหาเองเนี่ยค่ะทางสถานทูตก็แจ้งมาอย่างนี้แต่ว่าตัวใบ เอ่อ COE ของของสามีคุณน่ะ แล้วก็ของไทยจะได้ประมาณเดือนมิถุนาเพื่อนๆคิดดูว่าไทยทำมา ตั้งแต่กลางเดือนเมษาค่ะ ไทยลงเว็บเข้าไปในเว็บไซต์อ่ะตั้งแต่กลางเดือนเมษาค่ะ คือไทยเตรียมตัวก่อนสองเดือนนะเพื่อนๆสำหรับ ที่จะขอทั้งวีซ่าและก็ตัวใบ COE เนี่ยแต่ปรากฏว่ามาเกิดปัญหากลางทางอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆอ่ะเราเราจะโทษสถานทูตไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าไทยคิดว่าน่าจะเป็นจากที่ กงสุลใหญ่ที่กรุงเทพหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะแล้วพอมันเกิดปัญหาอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นเหมือน เอ่อขั้นตอนของระบบราชการเขาเนาะเพื่อนๆเนาะแต่แต่แต่ทางสถานทูต ก็แจ้งไทยมาว่า เดี๋ยวเขาจะจัดการ เอ่อเรื่องนี้เองแต่ เพื่อนๆคิดดูว่า ไอ้วันเวลาทุกวันทุกวันที่ไทยรอเนี่ยนะเพื่อนๆ ไทยก็ตุ้มตุ้มต่อมต่อมตอนแรกๆนะก็เฉยๆนะเพื่อนๆทำใจได้นะทำกับข้าวกับปลาลงคลิปไปเรื่อยเปื่อยของเราเนาะแต่พอชักสิบกว่าวันเข้าเพื่อนๆมันเหมือนวันเวลามันเริ่มใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาเราก็อยากได้ใบ COE มากอดให้อุ่นใจอ่ะนึกออกไหมเพื่อนๆเออปรากฏว่าณขณะนี้นะไทยก็ยังไม่ได้นะแต่ก็คือไทยก็รอว่าเออ ถ้าต้นมิถุนาก็คงน่าจะได้แต่เพื่อนๆรู้ไหม ไอในขณะที่ไทยตุ้มๆต่อมๆร้อนรนรอใบ COE อ่ะเมื่อวานค่ะเพื่อนๆ อืมงึดหลาย เมื่อวานไอตัวจองตั๋วค่ะเพื่อนๆ คือไทยเนี่ย กลับกับเอ่อสายการบิน สายการบินไทยของ เออไม่ใช่สิสายการบินของ เออลุปลุป ลุปทันนาลุปทันซ่านะคะเพื่อนๆลุปทันนาหรือทันซ่าเนี่ยค่ะไทยจำไม่ได้นะคะก็คือต่อเครื่องที่ เออแฟรงก์เฟิร์ตนะคะเพื่อนๆบินจากปาลมานะคะเมืองมายอร์กาไปที่แฟรงก์เฟิร์ตนะคะแล้วก็จากแฟรงก์เฟิร์ตไปที่เมืองไทยปรากฏว่า ไอตัว ตัวที่แฟรงก์เฟิร์ตอะเพื่อนๆ มันเลื่อนเวลาเมื่อวานนะ หงุดหงิดมากเลยอ่ะโอ้โหนี่นี่คือสองปัญหาที่ไทยเจอระหว่างทางนะคะ เอ่อ มันเป็นการเลื่อนเวลาที่บินเร็วขึ้น แล้วเพื่อนๆคิดดูไทยอยู่บนเกาะนะอยู่ในเกาะแล้วเราอ่ะต้องมาเลื่อนจากปาลมา เอ่อเกือบ สิบสองกว่าชั่วโมงอะค่ะเพื่อนๆเลื่อนเวลาแล้วไม่ใช่ว่าเลื่อนเลื่อนเวลาบินอย่างเดียวนะคะเพื่อนๆเราต้องค้าง ที่ที่ ไอ สนามบินนะคะ สิบสองกว่าชั่วโมงอะค่ะเพื่อนๆคิดดูเพราะว่าที่ปาลมาเนี่ยเขาจะบินแค่ช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วนะคะเราก็ต้องมาเลื่อน เลื่อนตั๋วเลื่อนตั๋วเสร็จไม่พอก็ต้องไปส่งอีเมล ไปแจ้งให้ทางสถานทูตทราบอีกนะคะว่าเออเนี่ยถึงแม้จะเป็น วันเวลาเดียวกันที่เราจะ ถึงเมืองไทยแต่มันจะเป็นเวลาที่คลาดเคลื่อนไงเพื่อนๆรู้ออกไหม เราก็ต้องไปแจ้งเขาเนาะให้เขารับทราบแล้วเราก็ต้องไปแจ้งโรงแรมให้เขารับทราบว่าเออเราเราจะถึงเอ่อเมืองไทย เวลานี้เวลานี้นะ เพื่อที่เขาจะได้มารับเราถูกเนาะเพื่อนๆเนาะก็คือบอกเลยว่า วุ่นวายมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่คือสองปัญหาที่ไทยเจอนะคะในระหว่างทาง กับการ ขอใบ COE เนี่ยค่ะ อือหือไทยบอกเลยนะคะ ไทยไม่มีกระจิตกระใจทำอะไรเลยค่ะเพื่อนๆตราบใดที่เรายังไม่ได้ใบตัวใบ COE มา มานอนกอดนะคะเพื่อนๆแล้วไทยก็หวังว่าไอ้ช่วงหนึ่งเดือนต่อจากเนี้ยหวังว่าสายการบินทุกอย่างมันคงจะไม่คลาดเคลื่อนอีก คือการที่เราขอก่อนนะคะเพื่อนๆเราขอก่อนนะมันดี เพราะว่าราคามันดีแล้วเราก็จะได้มีเวลาจัดการอะไรเยอะแยะนอกจากที่เราจะจัดการเอกสารไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวของเราเนาะเพื่อนๆเนาะเรื่องบ้านเรื่องอะไรเราก็มีหลายอย่างที่ต้องจัดการเนาะเพื่อนๆเนาะ เสร็จแล้วพอเรามาเจอปัญหาอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ มันวุ่นวายนะมันวุ่นวายไปหมดเลยแล้วไม่ใช่ปัญหาของเราปัญหาที่ เขาทำให้เรามีปัญหาแล้วเราต้องรอรอด้วยใจจดจ่อค่ะเพื่อนๆเซ็งมากเซ็งเป็ดเซ็งไก่เนี่ยค่ะเพื่อนๆหายหน้าหายตาไปเป็นอาทิตย์ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ คือ ไม่รู้จะบอกว่ายังไงนะคะเพื่อนๆเอ่อ ไอเรื่องเตรียมเอกสารอะไรนี่นะคะเพื่อนมันไม่ได้ซับซ้อนนะคะเพื่อนๆคือไทยเคยพูดเรื่องนี้ประมาณปีที่แล้วนะคะ ตอนแรกๆที่เขา เป็นโควิดกันเนาะเพื่อนๆแล้วตั้งแต่เขายังไม่มีเว็บไซต์ด้วยซ้ำไป แต่มันเป็นการขอที่แบบต้องไปขอจากสถานทูตอะไรอย่างนี้เนาะเพื่อนเนาะตอนนั้นน่ะไทยเคยพูดมันซับซ้อนมากนะแต่พอตอนนี้การขอพวกใบ COE อะไรมันไม่ได้ซับซ้อนนะคะเพื่อนมันแค่เราเข้าไปในเว็บไซต์เขาให้โค้ดเรามาเราก็ confirm และเราก็โหลดอัปโหลดตัวทุกสิ่งทุกอย่างไปและเราก็ confirm คือมันเป็นแค่นี้เองไม่ได้มีอะไรวุ่นวายค่ะเพื่อนๆ แต่ไอความวุ่นวายของเขาที่มาทำให้เรากระตุกก็นี่ไง ใบ COE ว่าจะได้มาคือการผิดพลาดที่เขาทำแต่เราไม่ได้โทษเขานะเพื่อนๆเราเข้าใจนะว่า เอ่อระบบราชการบางทีมันก็มีบ้างที่ว่า เอ่อต้องมีการผิดพลาดกันนะคะเพื่อนๆแล้วอย่างตั๋วอย่างเงี้ย อ้าว จองจองก่อนก็อาจจะมีการคลาดเคลื่อนพอจองเร็วขึ้นตั๋วก็แพงแล้วก็ไม่ทันการเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยคือไม่มีอะไรดีสักอย่างนะช่วงนี้แต่แต่ก็อย่างว่าแหละเพื่อนๆเนาะทำใจนะฟังให้หน่อยนะมาบ่นนะวันเนี้ยบ่นไม่พอคือคุยที่บ้านไม่ได้นะคะเพื่อนๆคุยที่บ้านแล้วมันเหมือนยิ่งเครียดต้องมาคุยกลางแดดกลางฝนกลางลมกลางทะเลอย่างนี้แหละเออมันจะได้แบบปลดปล่อยหน่อยนะเพื่อนๆนะก็ อาจจะฟังงงๆหน่อยนะไม่รู้นะเออได้ความรู้หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ที่รู้ๆก็คือ ไทยจะบอกว่ามันไม่ได้ยากค่ะเพื่อนๆมันง่ายนิดเดียวทุกอย่างมันอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ของสถานทูตนะคะไม่มีอะไรซับซ้อนซ่อนเงื่อน เป็นการทำงานที่มีระบบของเว็บไซต์ ที่สถานทูตเขาจัดการไว้ให้เราเราก็แค่เข้าไปแค่นั้นเองไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะเพื่อนๆ แต่การที่แต่แต่เราน่ะต้องเตรียมความพร้อมนะคะโอไทยจะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไอ้ก่อนที่ก่อนที่เราจะบินเนาะเพื่อนเนาะก็จะมี ตัวโควิด test ซี พี อาร์ test เนาะเพื่อนๆเนาะก็คือเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะคะอันนั้นก็ไม่ได้วุ่นวายนะคะเพื่อนๆก็ อยู่ตรงไหนเพื่อนก็ไปจองคิวไว้แล้วเพื่อนก็ไป ตรวจแค่นั้นเองไทยก็ไปจองคิวไว้แล้วค่ะแต่ว่าพอมีอะไรผิดแผนเดี๋ยวไทยก็ต้องไปเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเลื่อนเวลาเร็วขึ้นนะคะเพื่อนเพราะว่าไทยต้องบินเร็วขึ้นนะคะก็วันนี้ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกันเนาะอืม มาเซ็งเป็ดเซ็งไก่ด้วยกันนะคะอาจจะเข้าใจแบบงงๆหน่อยนะวันนี้สมองสมองไม่ได้อยู่ในหัวนะเพื่อนๆมัน ไม่ได้เรียบเรียงด้วยแหละแต่ที่แน่ๆคือนี่แหละสองปัญหาในเวลาเดียวกันก็เลยต้องมาคุยค่ะถ้าไม่คุยนะเพื่อนๆ มันเซ็งเซ็งแล้วก็ ตตัวเองก็ไม่อยากทำอะไรด้วยนะเพื่อนๆมัน มันเหมือนกับ เราไม่มีกระจิตกระใจทำอะไรอะค่ะเนาะก็วันนี้ไทยก็มาชวนเพื่อนๆคุยนะคะอาจจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ขอโทษขออภัยด้วยนะ ก็คิดถึงนะคะ นะ